ทดสอบ Antminer S19 JPro 104 th มือ 2 เครื่องขุด Bitcoin ตัวท็อปในอดีต สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้แกะกล่อง ตัวของเครื่อง Antminer S19 JPro 104 th นะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็จะมาทดสอบว่ามันทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ หลังจากการเช็ค ตัวของเครื่องภายนอกโดยทั่วไปดูในลักษณะที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ดูมีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ เชื่อมสายแลนเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อ ตัวของ power supply นะครับ การต่อ power supply ก็ใช้สายตัว ต่อเนี่ยสองเส้นนะครับ เสียบเส้นแรกเนี่ยมันจะยังไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเริ่มเส้น2เนี่ย มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ สายไฟนี้ก็ น่าจะใช้ตัวของสายไฟที่ขนาดประมาณ 2.5 square มิลขึ้นไปนะครับ แล้วก็หลังจากที่เสียบไปก็เห็นว่าตัวไฟแลนเนี่ยทำงาน ดูกำลังทำงานดูปกตินะครับ ถ้ามันไม่ทำงานปกติอาจจะมีปัญหาที่ตัวแลนหรือว่าตัวสายที่อาจจะขาดได้นะครับ ก็ดูภายนอกดูดีครับ แล้วก็เสียงการทำงานในระยะแรกก็ดีครับ พัดลม ทั้ง 4 ตัวที่ผมทดสอบดูเนี่ยมันก็ทำงานดีทุกตัวนะครับ หลังจากเครื่องรันไปสักพักหนึ่งก็จะมีสัญญาณไฟสีแดงกับสีเขียวเหลืองเนี่ยครับ ออกมาพร้อมกันนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้มันก็ยังคงไม่สามารถจะ detect เครื่องได้จากในตัวคอมนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ กระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยก็น่าจะ ไปเช็คที่ตัวของคอมได้ อันนี้ก็เปิดโปรแกรม IP Scanner นะครับ หลังจากที่รันไปเนี่ยมันก็ สแกน ตัวของ Network ที่ เชื่อมกับ Wireless LAN หรือเชื่อมกับ LAN ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมาดูว่า ของเครื่อง Antminer ของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ข้อสังเกตก็คือว่ามันจะมีลูกศรชี้ว่าน่าจะมีให้กดลงไปเพิ่มครับ จะมีลูกศรด้านข้างตัวที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะพบว่าเข้าไปสู่เมนู ของตัวของ Antminer S19J Pro นะครับ ในส่วนของ dashboard ก็จะมี dashboard มี Miner นะครับ อันนี้เป็นของ เจ้าเดิมนะครับ Miner เขาก็ตั้ง pool ไว้2 pool นะครับ แล้วก็แต่เดี๋ยวเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น pool ของผมนะครับ ซึ่งผมจะใช้ pool ของ ViaBTC นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยน ตัวของ ViaBTC ครบแล้วผมก็ทำการ เซฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะทำการ reboot เครื่องอีกทีหนึ่งเพื่อให้เครื่องได้ run แล้วก็ทำงาน ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกด บูตเครื่องนะครับ พอกดบูตเครื่องเนี่ยตัวเครื่องก็จะกลับไปเงียบเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าสู่ เฟสเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ มันก็จะกระพริบที่ไฟแลนแล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นไฟตัวของสีแดงกับสีเขียวพร้อมกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นไฟเขียวนะครับ ผมมาดูแรงขุดก็ได้ 107 เทราแฮชนะครับผม 107 เทราแฮชก็มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ครับ 104 105 106 107 ไปไปมาๆแถวนี้นะครับ การปิดเครื่องเนี่ยผมเข้าใจว่าปิดเครื่องแบบ L3 ทั่วไปก็คือถอดปลั๊กเลยนะครับ แต่หลังจากที่ติดต่อไปยัง ผู้ขายนะเขาบอกว่าจะต้องทำการ warm เครื่องให้ down ลงก่อนโดยไปกด sleep นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงจะสามารถถ้าเครื่องมันเริ่มเบาลงนะครับ แรงขุด ลดลงพัดลมเริ่มเย็นเนี่ยก็ค่อยปิดเครื่องได้นะครับ ส่วน pool ที่ผมเลือกใช้นั้น ผมเลือกใช้ pool ทดสอบคือ ViaBTC จะพบว่าเปิดมาได้แป๊บเดียวก็ได้ 3.6 เทราแฮชนะครับ ใครมีอะไรแนะนำผมแนะนำได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ